ครับในส่วนของจังหวัดขอนแก่นนะครับณขณะนี้ได้มีการสร้างความมั่นใจโดยมีการรณรงค์ให้แท็กซี่สะอาดมั่นใจปลอดภัยไร้โควิด -19 โดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องผู้ประกอบการแท็กซี่ในทุกคันนะครับในการที่จะรับผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นที่ท่าอากาศยานขอนแก่น สถานีบขส.นะครับหรือว่าที่สถานีรถไฟก็ตามนะครับ โดยมีการรณรงค์ให้ ทั้ง คนขับแท็กซี่นั้นได้มีการหมั่นเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจโดยศูนย์อนามัยที่ 7 นะครับเป็นผู้สนับสนุนโครงการนี้แล้วก็จะมีการตรวจแล้วก็ให้ตรานะครับสัญลักษณ์นะครับว่าเป็นแท็กซี่ ที่ได้มีความปลอดภัยได้มาตรฐานในการปลอดโควิด นอกจากนั้นเรายังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและก็ทางททท.ขอนแก่นนะครับ ซึ่งได้ออกตราสัญลักษณ์ประทับว่า รถแท็กซี่คันนี้ได้ ผ่านมาตรฐาน SHA นะครับซึ่งก็จะมั่นใจได้ว่าณขณะนี้จังหวัดขอนแก่นได้มีความรณรงค์ให้มีความปลอดภัยในทุกจุดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านเดินทางมาทางท่าอากาศยานนั้นทางอากาศนั้น ทางท่าอากาศยานขอนแก่นก็มีการติดตั้ง thermal gate นะครับซึ่งเป็น1ใน 7ของจังหวัดทั่วประเทศไทยที่มีสนามบินของกรมท่าอากาศยานนะครับณขณะนี้การติดตั้งเรียบร้อย แล้วได้ดำเนินการมากว่า1อาทิตย์แล้วนะครับก็ผู้คนก็ได้มีการปรับตัว ประกอบกับ เมื่อผ่าน thermal gate แล้วก็จะมี QR code นะครับที่ทางจังหวัดขอนแก่นนั้นได้ขอให้ผู้ที่มาเดินทางมาทั้งหมดนั้นได้ สแกน QR code ของจังหวัดเพื่อเป็นการสะดวกในการที่ ติดตามตัวใน 14 วันนะครับโดยไม่ต้องกักตัวแต่ประการใดนะครับก็ขอเรียนเชิญให้ทุกท่านนะครับมาที่ขอนแก่นเราพร้อมในทุกมิติครับที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือ ของภาคราชการทุกส่วนองค์กรท้องถิ่น ภาคเอกชนนะครับเราได้เตรียมการอย่างดียิ่งนะครับแล้วณขณะนี้เองจังหวัดขอนแก่นเองก็ได้มีการเตรียมการในการที่จะรับการรองรับการประชุมสัมมนาในทุกมิติ โรงแรมเราก็ยังมีการเปิดให้บริการมาโดยตลอดเวลานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาที่จังหวัดขอนแก่นครับ ครับ ขอย้ำในประเด็นนี้นะครับว่าสำหรับกรณีการติดเชื้อมาจากมหาสารคามนั้นผู้ป่วยได้เดินทางเข้ามา รับการรักษาที่ โรงพยาบาลเอกชนและมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลของภาครัฐนั่นเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจนะครับในเรื่องความ มีประสิทธิภาพนะครับในเรื่องการรักษาพยาบาลหรือด้านสาธารณสุข ของโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานนะครับและเป็นที่วางใจนะครับสิ่งที่พวกเราวาดฝันเอาไว้ซึ่งชาวขอนแก่นวาดเอาไว้ก็คือการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือ medical hub นะครับซึ่งณขณะนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าความมั่นใจทางการแพทย์เมื่อผู้คนที่เจ็บป่วย ด้วยโรคร้ายต่างๆนั้นก็จะมุ่งหน้ามาที่ขอนแก่น ผมจึงขอย้ำนะครับว่าผู้ป่วยที่เดินทางมาจากมหาสารคามนั้น ตั้งแต่ต้นนั้นได้มีการคัดกรองนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการป้องกันเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกวินาทีแรก ที่เขาลงมาที่ บริเวณที่จอดรถของโรงพยาบาลเอกชนแล้วนะครับ อันที่สองครับต่อกรณีไทม์ไลน์ที่มีปรากฏว่าผู้ป่วยจากมหาสารคามได้เข้ามาในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่อำเภอพลอำเภอชุมแพ ก็แล้วแต่ จุดต่างๆณวันนี้เนี่ยเราได้มีการเข้าไปตรวจเช็คนะครับไทม์ไลน์ทั้งหมด จากหลังจากที่ได้รับแจ้งจากมหาสารคามนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และก็แพทย์พยาบาลทุกส่วนนั้นได้เข้าไปตรวจเช็คได้ให้คำแนะนำ ขอยืนยันว่าเป็นกลุ่มที่มาของเรานั้นเป็นกลุ่มสัมผัสที่เสี่ยงต่ำมากนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันกลุ่มเสี่ยงต่ำทั้งหมดในขอนแก่นที่อาจจะสัมผัส กับผู้ป่วยของมหาสารคามนั้น ได้รับการตรวจสวอปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันนะครับณขณะนี้ผลเป็นเนกาทีฟทั้งหมด นะครับก็ขอยืนยันนะครับเพื่อความมั่นใจอย่างไรก็ตามครับพี่น้องชาวขอนแก่นก็ขอให้อย่าได้ประมาทนะครับเราดำรงมาตรฐานตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานดังนั้นเราจึงพร้อมที่จะรับผู้ป่วย จากจังหวัดทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อมาถึงนั้นก็ขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่เรานะครับว่ามา ด้วยอาการอะไรนะครับทั้งนี้โรงพยาบาลของเรานั้นมีความพร้อมครับ